ครับสู่แหล่งข่าวชาวใต้ช่วงจับกระแสใต้นะครับกระแสดีๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้ของเรานะครับน้องยิงออมนะวันนี้เรามาคุยกันในเรื่องของใบกระท่อมนะครับน้ำต้มกระท่อมห้ามค่ายไกลสถานศึกษาแผงลอยและก็ห้ามเรด้วยนะครับเป็นพันธุ์พืชไรเกียรตินะครับเราไปพูดคุยกับท่านผอ.โชติพันธ์จุลเพชรกับผู้อำนวยการปปส.ภาค8ครับสวัสดีครับท่านผอ.ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ อืม สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ
สำหรับสู่แหล่งข่าวชาวใต้นะครับท่านผอ.ครับก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักถ่อมกันอีกก่อนพืชกระท่อมนิดหนึ่งก่อนนะครับรู้จักกันแล้วแหละแต่วันนี้ต้องรู้จักให้ดีด้วยว่ายิงมันส่งผลต่อสุขภาพส่งผลต่อคนกินคนใช้มันพื้นมั้งครับ
ค่ะ <laughs>
ความจริงถ้าว่าพูดกันภาษาบ้านเราอะนะ
ค่ะ
ครับ
พืชกระท่อมเนี่ยมันอยู่โขคนใต้มานานแล้ว
อืม
แต่ว่าแต่เดิมก็คือมีการกำหนดให้เป็นยาเสพติด ตามผบ.ยาเสพติดปี22ใช่ไหมเป็นประเภท 5
ค่ะ
กินใบเนี่ย
เป็นพืชครับแต่ว่าต่อมาก็คือประมาณปี2562ได้เริ่มมีความคิดว่าในเมื่อพืชกระท่อมเนี่ยมันมีตั้งประโยชน์หลายอย่างเช่นว่าที่สำคัญก็คือ ช่วยแก้ปวดลดอาการแก้ปวดช่วยคลายกล้ามเนื้อได้ปะเนี่ย
อืม
แล้วกระจายเป็นแบบโบราณมานานซึ่งก็เลยมีความคิดว่าฐานสมรักเทพรุทินดันตรีสมัยนั้น
ครับ
ขณะมีความคิดว่าน่าจะปลดออกมา
ค่ะ
จากยาเสพติดหลังสุดท้ายก็คือพอใน มันมีประกาศผบ.พืชกระท่อมขึ้นมาทีหลังนะคือหมายถึงว่ามีผบ.ยาเสพติดฉบับที่ 8ก็
ค่ะ
ครับ
เอากระท่อมเนี่ยออกจากยาเสพติดหลังจากนั้นในประมวลกฎหมายยาเสพติดปี2564ก็ปลดกระท่อมออกยาเสพติดแต่ว่าทีนี้ในเมื่อมันมีคุณมีประโยชน์แต่ว่ามันก็มีโทษในการเอาไปใช้ในทางที่ผิด
ค่ะ
โดยเฉพาะเยาวชนเด็กนักเรียนนักศึกษาแบบนี้ก็เลยต้องว่า ทำเพื่อให้ป้องกันเด็กนักเรียนนักศึกษาก็เลยมีประกาศฉบับล่าสุดเมื่อวันที่12กันยายนที่ผ่านมานะครับเพื่อ
อืม
อืม
ควบคุมไม่ให้เด็กใช้แต่ถ้าว่าคนใหญ่คนมีวุฒิภาวะแล้วเนี่ยไปใช้ ในใจแบบคือจริงๆวัตถุต้องรักเลยก็คือเพื่อเป็นยา
ค่ะ
อืม
เป็นลักนะครับแล้วก็เอาไปใช้ในการ ชีวิตประจำวันที่ใช้มาเดิมแต่เดิมถ้าว่าไปรูดกระท่อมมากินนี่อาจจะพิษคนไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
แต่พอปลดแล้วก็คือตามวิธีชาวบ้านปกติครับ
คือกินใบนะไม่ใช่กิน
อืม
ครับกินไปกินน้ำก็ไม่พิษ
น้ำนะไม่กับน้ำน้ำก็ไม่พิษนะครับ
กินน้ำก็พิษใช่ครับ
ค่ะ
อ๋อ
เพราะมันไม่ได้พิษเป็นยาเสพติดล่ะ
อ่ะเห็นไหมทีนี้เราไม่ดูอะไรผิดมังอะไรถูกมังเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้ท่านผอค่ะได้เล่าให้ฟังค่ะว่าหลังจากที่เรามีความร่วมมือระหว่างกระทรวงยุติธรรมกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยค่ะที่ว่าได้มีการกำหนดสถานที่วิธีการหรือว่าลักษณะต้องห้ามในการค่ายเนี่ยค่ะมันเป็นผันพืชมัง
อ๋อ ครับ อืม
ครับการนี้คือออกมาไม่เนี่ยเพราะว่ามันก็มีอยู่3อย่าง
ค่ะ
ครับ
อย่างไรก็คือห้ามค่ายแต่เดิมนี่คือห้ามค่ายเนี่ยทั้งชาติมันมีอยู่แล้วตามไอ้ผบ.พืชกระท่อมเนี่ยห้ามอยู่แล้วแต่ว่าบังเอิญว่ามันน่าจะมีคนเดียวไปค่ายไกล
หัวหม้ออะไรคิดนะ
แค่ ค่ายแค่ทั้งชาติก็เลยกำหนดพื้นระยะเว้นกว้างห้าง
ค่ะ
เว้นระยะห้างออกมาว่าห้ามค่ายภายใน 1,000 เมตรจากสถานศึกษาค
อืม
กิโลหนึ่ง
ือกิโลนึง
ค่ะ
ก็คือถ้าว่า
ครับ
ไข่ค่ายเป็นนี่ก็มีความผิดแล้วครับ
ค่ะ
ครับประเด็นที่สองก็คือห้ามค่ายในลักษณะของหาบเร หาบเรก็ไม่ว่าเรค่ายอะเรค่ายทำไมแต่ไม่ใช่หาบเขาก็เลยเรียกว่าหาบเรแต่ปัจจุบันนี่ถ้าว่าใช้รถเร
อืม ค่ะ
ก็ถือว่า
ค่ายไปก็ถือว่าเป็นหาบเรเหมือนกัน
เปเหมือนกัน
อ๋อ
ใช้เรือเรเรือเรือเรค่ายก็ไม่ได้
อ๋อ
ก็คือลักษณะการเคลื่อนที่ในการค่าย
หรือ ชายหรือชายท่ามรอพวงมันนี่ก็ถือว่าไม่ได้เหมือนกันถือว่าเป็นหาบ
อืม
อ๋อ
เรกับอีกอันที่สามก็คือแผงลอย
ค่ะ ค่ะ
อืม
คำว่าแผงลอยคือไปตั้งร้านตั้งไปจอดรถค่ายลักษณะคล้ายๆแผงลอยก็ไม่ได้เนี่ยคล้ายๆพันนี้ก็ถือว่า
อืม
เออเออ
เป็นไอ้นี่เป็นทาง
อันนี้ก็พิษ
อันนี้ไม่ได้เร็วนะ
ไม่ได้แหละเป็นหาบเร
อ๋อ
อ๋อ
คือหมายถึงว่าถ้าว่าจะขี่ค่ายนี่ก็ต้องค่ายในบ้านในร้านที่เป็นของตัวเองที่ไปตั้งอยู่ตามสี่แยกเพื่อค่ายในราคาหาบเรแผงลอยแบบนี้ก็จะไม่ได้แล้วก็ถือว่ามีความผิด
อืม
อันนี้ก่อนหน้านี้เห็นบ่อยนะครับในไกลๆสถานศึกษาเลยไปถึงจอดรถไกลๆรัวเลย
ใช่ใช่
แต่ว่ามีความพิษแล้วนะถ้าจะค่ายรานก็จะต้องมีลักษณะที่ตั้งที่แน่นอน
ครับอันนั้น ที่ตั้งดีแน่นอนใช่ครับก็เป็นบ้านตัวเองได้ปะเนี่ย
อืม
นี่
ตั้งค่ายได้ก็ไม่มีปัญหา
นี่เราเห็นกลางเต็นท์ริมนู่นนี่เห็นบ่อยนะ
ใช่ถ้าปนี้ถือว่าไม่ได้แล้ว
ตอนนี้ไม่ได้เลยนะ
นี่แสดงว่าเห็นพันนี้ก็ตำรวจจับได้เลยอะ
ผิดแล้วครับ จับได้ครับแต่ว่าก็คือโทษก็คือปรับไม่เกิน 50,000 บาท
อ๋อ โอ้โหไม่เกิน 50,000นะ
ก็เยอะเหมือนกันนะ
ครับ
เออนะครับ
อืมค่ะ
อ่ะ
เอาทีเนี้ยค่ะรายละเอียดอาจารย์ผอก็เล่าให้ฟังกันมามั่งแล้วนะคะแล้วก็ถ้าเราพบพันนี้เมื่อที่บอกว่าถ้าเจอหาบเรแพงลอยเนี่ยค่ะถ้ามีการฝ่าฝืนเนี่ยบอสลงโทษนอกจากที่จะปรับแล้วมีอะไรเลยมั้งคะผอ
อืม
ก็คือปรับอย่างเดียวครับเพราะว่ามันไม่ได้เป็นยาเสพติดหรอก
ปรับอย่างเดียวเหรอคะอืม อืม
คือโทษทางอาญามันจะไม่มีนะครับ
ค่ะ
มันจะมีเฉพาะเป็นโทษทางอาญาที่เป็นกรณีที่ผู้ประกอบการผู้อนุญาตนำเข้าส่งออกไม่ถูกกฎหมายได้เป็นอีกแบบแต่ว่า
อืม ครับ
อ๋อ
สำหรับการบริโภคการใช้เนี่ย โทษมันจะน้อยลงมันก็จะเหลือแต่ปรับอย่างเดียวเพราะว่า ยกเว้นว่าไปค่ายให้กับเด็ก กับ สตรีมีครรภ์แบบเนี้ยโทษมันจะสูงขึ้น
อืม
อืม
แต่ว่าไอ้นั้นวัตถุต้องในการห้ามก็คือไม่อยากให้ค่ายกับเด็กกับสตรีมีครรภ์
ครับ
เพราะมันจะมีผลกระทบต่อสุขภาพของเด็กได้
ค่ะ
ครับ
อีกอย่างหนึ่งเด็กเนี่ยมันอาจจะมีผลกระทบในเรื่องอาจจะมีบางโรคเช่นอาจจะเป็นลมชักได้ปะเนี่ยถ้าว่าใช้ไปมากๆหรือมันอาจจะทำให้ไปใช้ยาเสพติดที่รุนแรงขึ้นได้ปะเนี่ยมันเหมือนกันตอนไกลๆเหมือนคนสูบบุหรี่
อืม
อืมสั้นตั้งต้น
ใช่ไหมพอสูบแล้วถ้าอาจจะไปสูบยาเสพติดที่มัน
ค่ะ
อืม
อันนี้ปรับ
สูงขึ้น
ครับ
50,000นี่ก็ไม่ได้ว่าปรับ50,000ถูกรายเพียงแต่ว่าสูงสุดอยู่ที่ 50,000 ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ตรงทุนเนี่ยเบิ้ลก็คือ
สูงสุดที่ 50,000
อ๋อ
สมมติว่าพอชอบปรับปนี้ก็เลยพฤติกรรม
อืม
ว่าเจตนาทำได้พอจริงๆแล้วพอปลดกระถอมปุ๊บเนี่ยมันไม่ใช่ยาเสพติดละ
ค่ะ อืม
มันก็เลยมาควบคุมเหมือนกับ ไอ้สิ่งที่เสพติดอย่างอื่นอย่างเช่น
ค่ะอืม
บุหรี่เหล้าด้วยเนี่ยมันก็มีทางควบคุมของมันเป็นการเฉพาะพืชกระท่อมก็เลยมีพอออกมาควบคุมเป็นพืชเป็นการเฉพาะเหมือนกัน
ค่ะ
อืม
แต่ว่าก็ยังส่งเสริมอยู่ในทางที่มันเป็น
ครับ
เผื่อสุขภาพอะนะคะ
ขับเพื่อสุขภาพเลย
อืม
ครับแต่ปสก็มีอำนาจในการตรวจสอบผู้ขาย
ใช่ครับมีอำนาจในการเปรียบเทียบปรับ
ค่ะ
อ๋อนะครับก็ดำเนินการได้นะครับนี่10 วันเลยนะ
ครับ
ตั้งแต่ประกาศออกมา
อ๋อไม่จริงๆมีพ้นบังคับใช้วันที่12ตุลาคมครับ
อ๋อตุลาคม
ตอนนี้คือออกมาเมื่อวันที่12 กันยา
12 กันยาแต่ไม่บังคับใช้ที่
มีพ้น 1เดือนหลังจากประกาศในราชกิจจานุเบกษาใช่ครับ
อ๋ออีกหนึ่งเดือนหลังจากนี้ อ๋อวันปีน้องนี้ตอนนี้
อ๋อ ช่วงนี้ต้องศึกษาให้ดี
ช่วงนี้ไปหาร้านนะ ไก่อยู่แผงลอยเลยครับเตรียม
เออ
ใช่
ตัว
ไปห้าร้านเป็นลักเป็นแรงให้เรียบร้อย
ใช่ก็คือ เผื่อไม่พิษเผื่อพิษมันก็จะทกปรับได้
อย่าไปห้าปลีนะครับสามข้อ
คือพอว่าบังคับใช้นี่ไม่ตักเตือนแล้วเนาะเราบังคับใช้
ใช้เป็นถือว่าเป็นโรกันตัวไปแล้วแต่ว่าการเปรียบเทียบปรับกันแล้วแต่ความนักแรงของกรณี
อ่า ค่ะ ค่ะแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าพี่น้องประชาชนที่ว่าชมอยู่ตอนนี้ค่ะนั้นพ่ออบังเอิญว่าเนี่ยพอกำหนดฉายกฎหมายนั้นแล้วเนี่ยไปเจอร้านที่ว่าเที่ยวห้าเบรเนี่ยเราสามารถแจ้งเบาะแส
12 ตุลานี้
อ๋อแจ้ง 1386 1386ของปปชได้
ไปกันได้
ครับ
ครับแจ้งมาได้
1386
ครับ
อืม
แต่ว่าเราก็ข้อมูลเราก็จะเป็นความลับใช่ไหมคะเรากลัวเหมือนกันนี่
ใช่ใช่ก็เป็นความลับแต่ว่าจริงๆมันก็คือเนื่องจากมันไม่ใช่ยาเสพติดใช่ไหมมันก็
ค่ะ
อืม
ไม่ได้ว่าอีส่งผลได้มากเหมือนกับยาเสพติด
อืมอืมอืม
ครับ
เดิมๆก็คือแจ้งกันมาได้แจ้งตำรวจในพื้นที่ก็ได้
ค่ะ ค่ะ
อืม
1386นะ
นะครับเอาละครับหลังจากเราเรียกว่าคืนปลดล็อกกระท่อมกันแล้วนะครับมาที่ฐานได้แล้วมาได้แต่เดียวนะครับ
ค่ะ
แน่นอนนะครับจะยาเสพติดคืนสิทธิประชาชนใช้ประโยชน์อย่างสร้างสรรค์ก็มีทั้งสร้างสรรค์และไม่สร้างสรรค์นะครับท่านครับเจอทั้งผสมนู้นผสมนี้
คือส่วนใหญ่ที่พบมานี่ถ้าว่าเป็นประชาชนทั่วไปก็จ่ายแบบทางท่านและจ่ายเพื่อประโยชน์ทางแพทย์ประโยชน์ทางการ
ค่ะ
ทำงานได้ปะเนี่ย
ครับ
มีแรงงานที่จ่ายในราการจ่ายเพื่อการทำงานซึ่งมันก็ไม่ได้ส่งโทษได้แต่ว่า
อืม
ในช่วงที่จ่ายในทางที่ผิดนี่เรากันไว้เรื่องเยาวชน
อืม
พอเยาวชนเด็กๆบางทีอาจจะยังไม่ได้มีความรู้มากได้ปะเนี่ยอาจจะไปนกไปตาม
อืม ค่ะ
อืม
เผือน
ค่ะ
ซึ่งกลายเป็นว่าอาจจะเอาไปจ่ายได้ปะเนี่ยก็เลยออกมากันไว้ครับ
ครับการผสมแล้วครับนะครับนี่จะเจอไปว่าถ้าน้ำกระท่อมธรรมดาไม่ปลื้อแต่ปัจจุบันไปผสมยาแก้องแก้ไอ้แบบนี้ครับ
อืม อืม
คือ อันนี้จะมีโทษที่หนักขึ้นก็คือสมมติเอาไปผสมยาเสพติดอันนั้นการโทษไปตามยาเสพติดแล้วหรือเอาไปผสมยาอย่างอื่นก็ไม่ได้ก็ถือว่าพิษเหมือนกันการผสมนี่คือไม่ได้เลยไม่ว่าผสมไม่ได้แต่ในขณะที่มันเป็นสิ่งที่พิษนะ
อืม ครับ ก็ถ้ากินน้ำท่อมคือน้ำท่อมเพียวๆได้
น้ำต้มเบียร์เพียนี่แบบหน้าครับกิน
อืม
อ่า
ได้แต่ถ้าไปผสมยาเสพติดไปผสมยาบาไปผสมกับยาธรรมดาเนี่ยก็ไม่ได้ถือว่าไปพิษตามพรบยา
ค่ะ อืม
ซึ่งโทษก็ไงพรบพืชกระท่อมก็เพิ่มนักขึ้น
อืม
ปรับเป็นแสนบาทปะเนี่ยถ้าก็
อืม
อ๋อ
แล้วก็มีโทษตึงจำคุกกัน
อ๋อพอ
จำ
อ๋อ
ผสมถึงมันไปเป็น
คุกไม่เกิน2 ปีจ่ายถ้าไป
อื่นแล้ว
ไม่แบบอื่น
ผสมแล้วถ้าไปหลักษณะไปโฆษณา
อืม
การหญิงผสมแล้วไปโฆษณาเพิ่มมันนี่
แล้วก็ไปค่ายอีก
จ่ายจะมีโทษซึ่งไม่เกิน 2ปีจ่ายนั้น
บวกบวกไปเรื่อย
บุกไปเลย
จะบวกโทษครับ
ๆอืมค่ะอ่ะนั่นก็คือในเรื่องของกระท่อมทีนี้ถ้าเรามาแลกถึงอีกแง่หนึ่งค่ะผอคะการพัฒนากระท่อมในเชิงของเศรษฐกิจเนี่ยเป็นผันพืชมั้งคะ
อืมนะครับอ่ะ
คือจริงๆนะมันพอหลังจากเราปลดพืชกระท่อมออกจากยาเสพติดเนี่ยมันก็เริ่มมีการวิจัยกันสามารถศึกษาก็สามารถที่วิจัยได้ที่ทำวิจัยได้บริษัทที่มาข้ออนุญาตเนี่ยเขาก็ทำศึกษาวิจัยได้
ค่ะ
ซึ่งพอป่ามันมีข้อดีหลายอย่างเช่นว่าเอาไปเป็นยาแก้ปวดจริงๆถ้าเทียบยาแก้ปวดเนี่ยสามารถที่เทียบกับยาแก้ปวดในระดับที่ ยาที่จากสารเคมีได้เลย
อืม
อืม
ที่ผลิตสารเคมีค่อนข้างดีแล้วก็
ค่ะ
เป็นยาบำรุงกำลังเป็นยาแก้โรคเช่นโรคบิด โรคท้องเสียได้ปะเนี่ย
อืม อืม
ซึ่งในวิธีชาวบ้านที่เขาใช้มาแต่เดิมเนี่ยแนวคิดก็เลยยาที่ปลดออกมาจากยาเสพติดแต่ว่าการใช้ในเชิงพาณิชย์หรือว่าเป็นพื้นธุรกิจเนี่ย
ค่ะ
ปัจจุบันมีหลายบริษัทที่เขาขออนุญาตนำข้าวส่งออกจากทุกตองกฎหมายแล้วส่งไปต่างประเทศ
ครับ
ค่ะ
อืม
หรือว่านำข้าวมาเพื่อผลิตเป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่มีพืชกระท่อมผสมครับซึ่งการในภาคใต้นี่ก็มีหลายบริษัทต่างๆพื้นที่สุราษฎร์พื้นที่ชุมพรที่เขาทำอยู่ถ้าหมาถ้าส่งเสริมเป็นเศรษฐกิจได้ไหมพืชกระท่อมก็ถือว่าโอเคอยู่ได้ทำให้ดีแต่ว่าสิ่งสำคัญที่ว่าปลดมาแล้วนี่ก็คือทำให้วิถีชาวบ้านมันไม่ไปกระทบไม่ต้องกังวลไม่ต้องห่วงว่า
อืม อืม
กินถอมพูด
อืม
อืม
ถอมกินว่าเจ้าๆแล้วยี่มีทกจับได้ปะเนี่ยใช่ไหมมันมีถึง
วางก่อนต้องยอบรู้นะใช่ไหมคะ
สมัยก่อนก็คือนั่นแหละปลูกถอมว่าจะล่างบานสักตอนร่องตอนก็ต้องว่างๆ
อืม
เรียนต้นมาโคน
เดี๋ยวมีทกจับซึ่งทุกวันนี้มันก็คือเน้นจริงๆเน้นตรงนี้มากว่าเพราะว่ามองว่า วิถีชาวบ้านได้จ่ายต่างเป็นยา ต่างเป็นการจ่ายในชีวิตประจำวันเนี่ยมันไม่กระทบไปได้กับการของชาวบ้านแต่ก็โดยเฉพาะคนใต้เนี่ยชาวบ้านเราผมเติบโตมากอะ
อืม
เห็นถอมมาตั้งแต่เด็กๆกันแล้ว
เอ็นเท่า
ค่ะ
อะไรครับนี่คือเรื่องของผลกระทบนะครับนิดนึงครับท่านครับตอนนี้เรื่องสถานการณ์ยาเสพติดในพื้นที่ภาคใต้ภาคแปดเป็นพื้นบ้างครับ
ค่ะ
คือภาคแปดเนี่ยผมมาหลังจากผมมาโยนี่ก็ได้เอาลงไปไล่พื้นที่มากเลยได้ไปทำงานรวมกับทางผู้ว่าราชการจังหวัดทางผู้การตำรวจของทุกจังหวัดทาง7จังหวัดนะครับ
ค่ะ
คือผมมองนะมองผมแบบไม่ได้มองเข้าข้างตัวเองนะแต่ว่าสิ่งที่เห็นชัดก็คือว่าคนเชื่อนหรือคนจิตเวชที่เกิด
ครับ จากยาเสพติด
การอาละวาดกันเนี่ยมันให้ไปเยอะให้ไปเยอะมาแล้วครับถ้าว่าเลขข้าวทุกวันนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นคอนทุราชหรือกระบี่
อืม ค่ะ
อืม
เราจะแทบจะไม่ได้เห็นว่าคนที่ออกมาเอาปลาเอาพิษ มาเที่ยวหลายควันชาวบ้านได้ปะนี้น้อยลงมากเลยแทบจะมีอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ว่า
ครับ
ทางรัฐบาลเนี่ยเน้นว่าทำปลื้อเข้าไปคนหน้า
อืม
อันแรกเลยนี่เป็นสิ่งแรกที่ทำคือคนหน้าจิตเวชที่จ่ายจากยาเสพติด
ค่ะ
อ๋อ
สิ่งที่ต้องก็คือคนหน้าผู้เทพ
ครับ
ในชุมหมู่บ้านชุมชนเนี่ยเมื่อผมยกตัวอย่างเมื่อนครมัน
ค่ะ
คือเป็นการคนหน้าแบบ100%เลยลงไปทุกพื้นที่ของจังหวัดได้ผู้เสพมาทั้งหมด
อืม
9,820 คนถ้าเป็นเงินตัวเลขมันคือหลังจากนั้น
โอ้
ค่ะ
ก็เอาคนเราเนี่ยมาเข้าสู่การบำบัดต่างเป็นบำบัดชุมชนบำบัดถ้าเป็นที่เคี่ยวถ้าว่าช่วงนั้นก็จะมีมินิธัญรักษ์
ครับ
อืม
แล้วก็คือไป เข้าธัญรักษ์เลยเมื่อมาท่วนท่านอารมณ์ได้ในมั่งแต่ว่าสิ่งสำคัญของนครนี่ก็จะมี
ค่ะ
มินิธัญรักษ์นอกสถาน พยาบาลคือไปสร้างแยกมาเลยเพื่อให้เด็กๆเรามาโยแล้วก็ถ้ามาดีอบรมเซตฝึกเซตก็กลับไปรวมกับสังคมได้นะ
คือแยกไปเลยใช่ไหมอ๋อ
อืม
ซึ่งถ้าว่าดีขึ้นไหม ครับผมมาว่าแน่ถ้าว่าเรื่องของจิตเวชนี่ชัดแล้วว่าดีขึ้นแต่ในเรื่องการลำเลียงยาเสพติดเข้ามาก็ยังคงมีอยู่ยังมีคนจับได้ตลอดไม่ว่าเราจะตั้งด่านเดชุมพรช่องสามด่าน
อืม ครับ
อืม
ช่องด้านลักนะครับที่ด้านพละกับที่ด้านสาธารณจับได้บ่อยของบชปช
ที่
ค่ะ
ครับ
ของตำรวจภูธรชุมพรเนี่ยจับได้ที่หนึ่งไล่ล้านเม็ดเนี่ยก็จับได้อยู่บ่อยความพยายามในการเอาลงมาเนี่ยมันยังมีอยู่เพราะมันเอาทางภาคใต้ตอนบนไปภาคใต้ตอนหลัง
อืม
แต่ถ้ามองว่าการทำงานเจ้าหน้าที่ความร่วมมือของพี่น้องประชาชนสิ่งสำคัญที่สุดนี่คือความร่วมมือของพี่น้องประชาชน ถ้าว่ามีลูกหลานติดยาก็เอาเข้ามาบำบัดเด็กทุกก็คือบำบัดในชุมชนนี่แหละโยกับชุมชนแต่ว่ามีการติดตาม
ค่ะ
มีอสม.มีเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
อืม
มีกำนันผู้ใหญ่บ้านเข้าไปช่วยติดตามมันเนี่ย
ครับ
มีเจ้าที่ตำรวจที่เข้ามาเยี่ยมชนนะคือไม่ได้เอาไปติดคุก
ไม่ต้องคลานใช่ไหมบางคนคลานนะไม่คลานพาไปเออ
ไม่ได้เอาไปเป็นคดีใช้ไม่ต้องคลาดไม่ต้องคลาด แต่ว่าก็มีพ่อแม่จำนวนมากนะที่เอาลูกมาเลยก็คือเอามาเข้ามารวม กับหมู่บ้านกับชุมชนในการบำบัด ซึ่งทางทุราชทางนคร ทางกระบี่แต่ว่ามีปัญหามากๆในอดีตนะครับ แต่ถ้าเป็นภูเก็ตเป็นพังงาระนองนี่ครับปัญหาจะไม่ค่อยมากครับ
ค่ะ
อืมนี่ครับแต่ก็ว่าสุราษฎร์ธานีเมืองท่องเที่ยวครับก็อาจจะลามไปถึงกลุ่มแรงงานต่างด้าวได้ด้วยใช่ไหมปัจจุบัน
อืมนะคะ
กลุ่มแรงงานต่างด้าวก็มีครับแต่กลุ่มแรงงานต่างด้าวท่วนหมากนี่ก็ถ้ามาทำพิษมั่งมันก็มีมั่งแถวในชายทะเล
อืม
แรงงานต่างด้าวประมงได้ปะเนี่ยครับ
อืม
แต่ถ้าแรงงานต่างด้าวที่อยู่ในพื้นที่ตอนในเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยทำแต่เพราะ
อืม
ค่ะ
อ่า
ส่วนใหญ่คือแรงงานเขารู้ตัวเองอยู่แล้ว
นั่นแหละ
เพราะว่าถ้าโทษ ความผิดยาเสพติดเนี่ยก็คือต้องกลับต้องดำเนินคดี
อืม
มันจะกระทบกับ
การทำมาหากินของเขาแล้ว
การทำงานใช่
อ่านะครับ
นะคะ
อ่ะสุดท้ายครับ
อ่ะมากลับมาถึงเรื่องกระท่อมแล้วค่ะผอ.ฝากถึงผู้ประกอบการสักนิดหนึ่งค่ะในเรื่องของการต้องปฏิบัติตามประกาศอย่างเคร่งครัดแล้วก็ย้ำอีกทีว่ามีผลบังคับใช้ตอนไหนนะคะเชิญเลยค่ะ
เอกระทอม
การจริงๆก็คือทำให้ถูกต้องตามกฎหมายฐานนะครับตามกฎระเบียบมันถือว่ามันไม่ได้เข้มมากละมันเป็นการปลดแล้วไม่ใช่ยาเสพติดแล้วแต่ว่าสิ่งที่เราว่กังวลก็คือเด็กเยาวชน ถ้าที่มีการหรือคนที่ว่ามีผลกระทบก็คือพยายามจะไปใกล้กับกลุ่มทวนนี้แต่ใครอยากว่าพื้นระเบียบจะมาห้ามค่ายใครท่านศึกษาปะเนี่ยก็ไม่ไปใกล้การศึกษาห้ามห้าเผลแพ่งลอย
ครับ
ตั้งไปปนี้ก็คือไม่ต้องตามปนี้ซึ่งจริงๆมันคือก็มีโทษปรับ กาคว้ากวายแบบนี้ครับแล้วก็ถ้ามีปัญหาได้ก็สามารถที่แจ้งกับปปช.1ท่ามไปรอกได้
13ไปรกนะย้ำกันอีกทีนะครับบังคับใช้วันที่12ตุลานะครับท่านนะ
ครับ
อีกหนึ่งเดือนข้างหน้านะ
บังคับใช้ก็คืออีก1 เดือนข้างหน้าหลังจากวันที่ประ
อีกหนึ่งเดือน ประกาศวันที่ 12 กันย
กาศเมื่อ 12 กันยา
อ่า
านะครับ
ครับ
ค่ะ
ว่าเนี่ยเดี๋ยวจะผิดกฎหมายจะถูกปรับนะครับเดือดร้อนกันแล้วนะทำให้ถูกต้องครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับท่านชวดพันธ์จุนเพชรครับผู้อำนวยการปปสภาค8ที่มาให้ข้อมูลดีๆกับทางรายการครับขอบคุณมากครับท่านพ่อครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ อ่ะแล้วก็นี่ก็คือทั้งหมดของรายการแหลงข่าวชาวใต้วันนี้ค่ะตอนนี้เวลาแมทลงแล้วค่ะเราทั้ง3คนพร้อมด้วยทีมงาน NBT ภาคใต้ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ